โอเคครับวันนี้อยู่เกม Payday สองนะครับ
แฮ่
มีระบบใหม่ระบบปาระเบิด กับระบบเอออะไรไม่ก็ไม่รู้
ปะ
ไปเลย Ready ดันเลสนะ
พร้อม
และ
less less less
มันมีเอสด้วยเหรอ
มี
เฮ้ยถ้าเกิดพัดลมเข้ามาบอกด้วยนะเสียงพัดลม
เริ่มมาต้องผสมยาก่อน
ดูดิเขามีเลเซอร์แล้วก็จะ
เหรอ
เฮ้ย
ได้เอาเฮ้ย
แม่งมาแล้ว
เขาเข้าป่าไผ่ทำไมวะเนี่ย
เอ้าปั้นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะเอามันสวมหน้ากากเลยเนี่ยปั้นขวิดเลยขวิด
เดี๋ยวเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ฮะ
เลย
บุกบุกบุก
ขวิดเลย
นี่เดี๋ยวดูควิดดูควิด
อืม
ถุย
เฮ้ยมันทำอะไรมันวะอ๋อควิด เฮ้ยเข้ามาเถอะ
ดูดิ ดูดิทำไมทำไมทำไมวูฟนี่เราเป็นตัวอะไรเนี่ย
นี่ควิดตายเลยเห็นไหมควิดตายเลย
ทำไม โอ้โห ทำไม James ออกการเอางานยังเลยวะดูพวกเราดิ James มันไปแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
ฝูงเอ้ยไอ James แกตั้งชื่อคลิปว่าฝูงสัตว์โจมตีเลย
เออได้ฝูงสัตว์โจมตี
โจมตีใครอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาระเบิดก่อน ตัวตัวตัวมาเอาระเบิดอันนึง
แกไปเอาระเบิดแกไปเอาระเบิด
ตัวไปเอาระเบิดเร็วอันนึง ไอ้หน้าหมี
ไอ้หน้าหมี
กลายเป็นหน้าเลยแล้วเนี่ยดูดิขอดูหน่อยหันหน้ามาดิ
ก็หน้าหมีอะ
แกไปเอาระเบิดตัวระเบิดมัน
อ๋อหมี
เอามาแล้ว
มามาแล้ว
เราเล่นแล้วเราเล่นแล้วเราเล่น
กดเลขสามอ่ะ
เล่นเล่นแล้วเออ
อุ้ย
เออ
นิวเข้ามาแล้วเข้าเร็วนะ
ปิดเปิดแอร์ปิดพัดลมก็ร้อนเปิดพัดลมก็หนาว
อ่ามาดูว่านิวมันใช้หน้ากากอะไรของมัน
นี่
เดินเข้ามาเลยมาผสมยาเร็ว
อ้าว โอ้หน้ากาก
เฮ้ยเดี๋ยวเขาผสมเองเดี๋ยวเขาผสมเอง
โอเคโอเคโอเค เขาออกไปหานิวก่อนนิวเวลมันไม่เยอะ
หูดูเวลดิทำไมเวลนายเยอะจังเลยอะนิว
เดี๋ยวไปหานิวก่อนเวลมันน้อย
นิวเวลเยอะมากเลย
เดี๋ยวแม่งเสร็จก่อนใครกำอีก
เวลเวลเวลเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยข้างนอกแกมามาเอายาข้างนอกส่วนผสม
เวล โอ้ยไม่อยากจะพูดเวลหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวเราจะช่วยมันอัพเวล
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนิว
ปั้นข้างนอกมีข้างนอกมียามาเอาเร็วส่วนผสมยามาแล้ว
ประมาณนี้น่าจะ นิวรอบเดียวอะเวลนิวเกินสิบอะ
แม่งไม่แม่งไม่ช่วยเลย
เอ้ยตัวตัวดูดูปืนที่เราใช้ดิ นี่เว้ยเป็นไอเนี่ยไอเนี่ยติดกล้องอ่ะไอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอนี่ติดเลเซอร์เว้ย
เออดี
เอ้ยป้านป้านไม่ทันแล้วอ่ะเขาหยิบยามาแล้วอ่ะ
นี่ อืมอืม
ทำไมนิว
ทำ
อืม
เงียบจังเลยอะ
ไงอ่ะ
เนี่ยเขาเป็นไอเนี่ยเขาใช้ปืนเนี่ยไออะไร เอ็ม พี เจ็ด ติดเลเซอร์
งงว่ะ
เดี๋ยวเขา add เองเดี๋ยวเขา add เอง
แอดเลย
ดูดิมันไหม้ปะ ไม่ไหม้เว้ยไม่ไหม้ไม่ไหม้ไม่ไหม้
เย็ดเจ๋งว่ะ
นิวนิวพูดดิ
นิว
ถ้าแกไม่พูดแกเผื่อนฟรานซิสนะ
ไอ้หนึ่งหมื่นบิช ฟิวชั่น เอ้ยนิวฟิวชั่นกัน
ดูแล้วทำไมมันอยู่ไกล
เฮ้ยอย่าระเบิดเดี๋ยวระเบิด
ฟิวชั่น
แกกัน
แบบนี้ก็ต้องแบ่งระเบิดคนละอันแล้วดิอุ้ย
barricade อะ barricade อยู่ไหน
มืดมืดมืดโอ้
เฮ้ยด้านล่างอะด้านล่างมีอะไร
เฮ้ยเขาโดนอะไรใครยิงวะ
ไอโดนช็อตอะ
เขามองไม่เห็นน่ะ
เอ้า James
เฮ้ยมาอยู่นี่
งง
ดูนี่ ควิดมาเลย
แกต้องมาดูจอเขาเขางงมากอะ คือแบบจอแม่งดำอะงง
อยู่ เอาเลเซอร์จี้มันเลยอะ
อุ้ย คุณกิ้งทำไม
แป๊บนึงหาหาที่ฮิวก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวตายป่ะเฮ้ย
เกมใช้ปืนอะไรอะ ทีสามหกเหรอ
อืม เฮ้ยแม่งมาแล้วชิบหาย
ทีสามหกเรามี scope แล้วนะ
ไม่รู้อ่ะเขาใช้ เอ็ม พี เจ็ด ติดกล้องสไนอ่ะ
อุ้ย
โอ้
โอ้โดนกระสุนเบลอ้
โอ วิ่งเลยแสงสดใสโลกอันแสนสดใส
วิ่ง เฮ้ยแม่งมาแล้ว สวัสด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 
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปคุกต่อเดี๋ยวเขาคุกต่อ
นี่ก็ยู take cover เร็วๆศพยาต่อ
ต้องต้องมาลุ้นกันแล้ว
ลุ้นระทึก
ไฟไหม้ไฟไม่ไหม้
ลุ้นระทึกฝูงสัตว์ทำ
ทำไม
ไม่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 เว้ย
ยา เฮ้ยแกแกลุ้นระทึกฝูงสัตว์ทำยา
โอ้ย
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เฮ้ยใคร
ไอ้นิวไปช่วยนิว
นิวชิบหายแล้ว
โอ้ยเราก็โดนหนักเหมือนกันนะ
แป๊บนึงตัวไปช่วยนิวดี
เฮ้ย
เราโดนหนักเหมือนกัน
ช่วยแล้ว
กำ
มาช่วยเองเจมส์มาไป James แกคุ้มกันเราแกคุ้มกันเรา
ไม่ตายเขาต้องมาช่วย
James แกคุ้มกัน
แกไปคุมดี
เดี๋ยวเขาบังกระสุนให้เขาเป็นพวก เกาะหนัก เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเขาเปิดไฟฉายให้ตัวเปิดไฟฉาย
ไอ้
ไม่มี
เปิดไฟฉายดีอุ้ยแม่งมาเต็มแล้ว
เราไม่มี
มันตัดไฟอ่ะ
มันไม่ซื้อไฟอ่ะโอ้โหดาวเลย
เออ
ไม่ไม่เว้ยไม่ไม่
ไม่รู้เราไม่ไหม้แต่เราดาว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ แกไม่ใส่ไฟฉายแล้วโถซื้อมาดิ
ก็ไม่จะมีที่ไหนล่ะมันไม่มีที่ซื้อเรายังจับฉลากไม่ได้
จับฉลาก
เฮ้ยเขาได้เขาได้เม็ดมาอันหนึ่งแล้วเว้ย
ไม่
โอเคเติม
โห
เดี๋ยวคุณรู้วิธีคุกแล้วต้องต้องค่อยๆสุ่มไหมเว้ยมันจะโชคดีอยู่รอบนึงอะ
กระสุนก่อน
เร็ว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 เขาจะวิ่งไป
เร็ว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  เอาไฟฉายมาให้แล้ว
เดี๋ยวเขาวิ่งไป support จากข้างบนที
อืม โอ้โอ้ my god
ตอนนี้ปั้นเอาจากเคส support แล้วนะเนี่ย
ได้มาอันหนึ่งแล้วได้มาอันหนึ่งแล้ว
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาเร็วเร็วเร็ว
ไอไอ James ไอ James
ฮะ
แกแกใส่ไอ้นี่ก่อนเว้ยแกใส่ไอ้นี่ก่อน
แป๊บนึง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 แก พวกมันมาแล้วพวกมันอยู่ข้างนอก
แกแกใส่ไอ้นี่ก่อนแกใส่อันกระจกแก้วอ่ะเห็นปะ
เห็นเห็นเห็นโอ้เดี๋ยวตาย โอ้
ไม่รู้เขาโดนลุมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาต้องวางกระเป๋ายาก่อนแล้ว
โอ้ย hurt แล้ว hurt แล้ว hurt แล้ว
โอ้ค้าง
แกเอาอันอันนี้ก่อนอันแรกนี่เลยเอ้ยอันแรกเนี่ย
ขอขอฮิวแป๊บนึงเดี๋ยวตาย
ไอ James อันเนี้ยอันเนี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
muriatic acid อะ
เนี่ยเหรอ
เออ
โอเค โอ้โอ้
แล้วแกก็มาต่ออันนี้นะเว้ยแกมาต่อไออันแดงๆอ่ะแล้วแกค่อยไปต่ออีกอันนึงแกค่อยไปต่อถังฟ้า
อันแดงแดง แดงแดงอันเนี้ยเหรอแล้วก็ไปต่อท้องฟ้า
สไนสไนอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
ต่อไปเป็น ไอ้แดงแดงยังไม่ให้เขาใส่เลย
โอ้
มันยิงเฉียวมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาตั้งเดี๋ยวเขาตั้งหน่วยคุ้มกันภัยก่อน
แม่งยิงขึ้นมาแล้วว่ะ
เราไม่น่าไปซื้อก็ไอ้นี่เลยที่เลย
เดี๋ยวเขา เขาตั้งไอ้นี้แหละเขาตั้งเขาตั้งเซนทายแล้ว
เอ้ยนิวอย่าบุกนิวอย่าบุกเดี๋ยวตายนิวแกออกไปช่วยข้างนอกนิว
นิวอย่าบู นายไม่ดูเวลนายเลยมันเล่นหาจะบ้าตายอยู่ จนได้
นิว
เฮ้ย snipe
Follow me.
snipe snipe
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เปิดไฟฉายอยู่ มามันอยู่ตรงไฟฉายมาเร็วมาเร็ว
นี่เรียบร้อยดับไปแล้ว
รอบนี้ใช้ Desert
นิวบอกมันก็แหลกนี่หว่า
แกไปปิกล็อกเลย ไอ้บ้านอ่ะบ้านอ่ะจัดการ
เออ
James อย่าเพิ่ง แต่แต่ไป
แป๊บนึงเขามีส่วนผสมอยู่
James ใส่แดงๆอะไอ้ถังแดง
ไอ้นิวแกอย่าใส่สารมั่วนะเว้ยเดี๋ยวมันระเบิด
เดี๋ยวมันระเบิดปุ๊บเราไม่ได้ตังค์อ่ะเสียดาย
James มันยิ่งมีอยู่หนึ่งสารเลยนะกูไอ้นิวยิ่งมีหนึ่งสาร น่ากลัว
เฮ้ยเขาเจอ barricade เขาเจอ barricade
บริเคตเหรอ ที่ไหนวะ
นี่เขาได้แพงมาแล้ว
โอ้เจ๋งวะ
โอ้ตก
เฮ้ยมันมีมันมีมันมีตำรวจมันมีตำรวจไต่ไต่นี่ด้วยแก อัปเดตใหม่มันมีนี่ด้วยตำรวจตำรวจไต่ผนังอ่ะ
แล้ว
มันก็มีไตอยู่แล้วเมาส์ซื้อเรื่องใหม่
อันที่สาม อันท้ายสุดเลยอ่ะเอา
อันนี้ใช่ไหมอันท้ายสุดโอเคเจอแล้ว ใส่แม่ง เรียบร้อยเอาเฮ้ย
ไฟไหม้หรือเปล่า
ใส่ผิด
ไอ้ James
เพน เพน
โอ้โหเพน
หนีโอ้ วิ่ง
วิ่งอย่างเร็ว หาทางออก
ได้ได้มาได้มาอันนึงก็ยังดีอ่ะ
แกทางออกอยู่ไหนอะหาไม่เจอเอาดาวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อไปช่วยไอ
มันมองไม่เห็นน่ะ
เอา
ไฟมันลามหมดแล้วอะ กำ
ไอตัวมาเพนเร็วช่วยไม่ได้แล้วถ้าไฟมันลามอ่ะ
มันอยู่
ช่างเหอะช่างเหอะช่างเหอะ
ตรงไฟพอดีเลยอ่ะ ไอ้นิวกับไอ้ James อ่ะขอโทษ ยิงยิงเลี้ยงส่งไปสองสำนัด
ตายเร็วดิวะแม่งตายช้าชิบหาย
เอ้
ไม่แคร์อยู่แล้ว
ย
ตายก็ตายไปเถอะแต่กาทำไมมันโดนไฟมันไม่ตายวะ แต่ก็ได้ตังค์อ่ะเออ
ไม่ ได้เอพี
โอ้ย ไอ้นิวอัพปะอัพปะ
ไม่ห่วงอะไรมาก นิวน่าจะอัพอะแต่เขาไม่อัพหรอกเวลเขามัน อืม
นิวแกอัพปะ แจ๋ว
อัพ
เอาไปเวลอ่ะ
ไม่ขึ้นว่ะ
หนึ่งเวลก็ดีแล้ว
มันยังไม่ขึ้นเลยว่ามันอัพไปกี่เวลแล้ว
เดี๋ยวรอมันจอยก่อน มันจอยนิ่งเลยอ่ะ
สอง
อ๋อสองแล้วแจ๋วดีขึ้นดีขึ้น
นี่เอ้ยไม่รอบนี้รอบนี้มันต้องไปนี่เดี๋ยวรอบนี้พก
ตึงหนึ่ง
Desert ไปแล้วกัน
ไม่รู้อ่ะดูปืนเขาดิอย่างเมพอ่ะ
ไปไป
เนี่ยของเขาติดติด
อย่างเทพ ปืนเดียวซีด้วย
หัว stubby single shot มีติดไฟสายติดไอ้กิฟใหม่อ่ะแล้วไอ้ที่มันเป็นที่จับแล้วก็ติดกล้อง
อืม
โหดูดิตอนเนี้ยแต่ละแก๊งตอนเนี้ยในแก๊งอะใช้ปืนพกไม่อันเดียวกันเลยอะใช้ปืน secondary ไม่อันเดียวกันเลย
ดูดิดูที่เอาใช้ดิ secondary อ่ะ
ปืนอะไรไม่รู้
เอ็ม พี เจ็ด เอ็ม พี เจ็ด
อืม
เดี๋ยวเลยเธอกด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 คนเดียวเนี่ย
กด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 
โอเคเหลือนิวอะ
โอเคเร่ง
อันนี้ต้องอันนี้รู้สึกมันต้องหาอะไรวะ
อันนี้มัน escape มันให้เราหนี
ไอ้ลิ้น
นั่น
เซอร์ อ๋ออันนี้
นี่ไงกระเป๋า
กระเป๋าอยู่ไหนอะ
อยู่กับเขา
ไอ้นิวแกไอ้ James แกเดินหนีเลยอืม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 
อยู่ไหนวะเนี่ย ใครดาวอ่ะใครดาวคนนั้นอ่ะแบบว่า
หาหาเรื่องเหรอ
ไม่มีไม่มีใครดาวไม่มี
ด้วย ตรวจโคตรกากอะ
กาก
โดนกระทิงขวิดอะดิ
มามามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
บอกนะไว้หน้ากากนะดูดิดูดิดูดิสามสองดูนะไว้ตัว
เออเออ ช่วยด้วยหมีกัด
ขวิดแม่งเลยขวิด
หมีกัด
ขวิดขวิด
ไอ้
ขวิดขวิดนี่ตาย
ไอ้ยคุ้มกันคนถือกระเป๋าเหอะดูดิคนถือกระเป๋าเขาโอ้โหสปิริตแรงกล้ามากสปิริต
ใช่ใช่
รู้สึกคนเอ้ยคนโอ้คนนึกว่าคนถือกระเป๋าจะ fail นึกว่าคนถือกระเป๋าจะล่มแล้วโอ้
เดี๋ยวเขาปิกล็อกให้เขาปิกโคตรเลย
ไม่ต้องใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียวเอง
เดี๋ยวเขาดึงขวางกระสุนนั่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาเปิดป้องกันระดับสิบล้าน
โอเค ไปอย่างแรงกล้าครับ
เอกกระสุนเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยเตรียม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 ที่ฮุงที่ฮิวใส่ตรงนี้หมด
งั้นเดี๋ยวเขาเตรียมที่ป้องกันภัยนะเว้ย
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเก็บกระเป๋าเองเดี๋ยวอ้าวช่างเถอะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสะพายกระเป๋าเองไม่ต้องกลัว
แน่ใจเหรอตัวเขาคิดว่าแกโดนยิงข้างบนตายอะ
ใครมันเล่น
เดี๋ยวเขาสะพายเองเอากระเป๋ามา
เฮ้ยนิวนิวหมอบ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 อย่ายืนอย่ายืน
ไอ้นิวแกเดี๋ยวเขาคุ้มกันให้แกอยู่นิ่งๆไป
นิวนิวแกอย่าแกพยายามพยายามอย่ายืน
เขารู้ว่าแกไม่ค่อยชอบให้แกไม่ค่อยชอบแบบเกาะเพื่อนกิน
โอ้
สายเรามันต้องหมอบแกห้ามห้ามยืน
จะพยายามหาเรื่อง
ยืน damage จะแรงเป็นสองเท่า
มันกระเทากันเลย
เขาคอยไล่ยิงแล้วเนี่ยข้างล่างอ่ะ เออข้างบนจัดการไปด้วยนะเดี๋ยวเขาดีดูข้างล่างเอง
โอเค เดี๋ยวขอยืนหน่อย
Reload
โหลดโหลดอะไรตัวโหลด add-on เหรอโหลด add-on ใน Garry's Mod ด้วย
บอกว่า reload
จะเสร็จแล้ว
โอ้นึกว่าโหลด add-on ใน
อีกกี่นาทีกี่นาที
Garry's Mod
ไม่รู้มันไม่ได้บอกมันบอก we very close now แค่เนี้ย
เฮ้ยมาแล้วชื่อมาชื่อมาตัวชื่อมาฝั่งนู้นสองตัว
ไหน
อะไร
นี่นี่ฝั่งนู้น
ไหนชี้ดิกด F กด
ไหนไหนไหน
F มันดิกด F ตรงมันดิ ไม่เจอไม่เจอตอนนี้ยังไม่ได้เล็ก
เฮ้ยมันมามันกำลังเดินมาแก
หน่อยมาให้หน่อย
มาร์คกด F ดิ
นิวมันอยู่ไหนวะเนี่ยมันกำลังลอยด้านล่าง
นิ้วขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวตายระระวังดาวนะ
ปล่อยไปข้างล่างข้างล่างมันไม่ค่อยมีข้างบนมันจะเล็ง จะไม่ค่อยเล็งข้างล่าง
อุ้ยอ้าว
มันเดินมาข้างล่างเต็มเลยเนี่ยเซนคายมันยิงตายยิงตายเอาเนี่ย
เดี๋ยวเขาเล็งข้างบนให้ข้างล่างอะจัดการหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโล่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 อยู่ตรงทางใต้ดิน
เต็มเลยเต็มเลยอืม
โล่อยู่ตรงทางใต้ดิน
เดี๋ยวเขาลงไปช่วยข้างล่างให้
เห็นแล้ว
แล้วแกจะโอ้โหแม่งระเบิดแก๊ส
มันวิ่งมาแล้วเขาเตรียมปาระเบิดแล้ว
ระเบิดควัน เฮ้ยอืม
มาร์คมาร์คหายแล้วระวังด้วย
แล้วนิวจะออกไปทำไมอะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
กำ
อดทนไว้
นิวแม่งออกไปว่ะ
ถอยกลับมา เขาง้างระเบิดแล้วนะ
อ๋อนิวออกมาแล้วนิวขึ้นมาแล้ว
มันเข้ามาเขาปา
ปาระเบิดไม่ได้ด้วยเซ็งว่ะ
เฮ้ยชิวมาชิวมา
บอกแล้ว
ที่ไหนบุกขึ้นเหรอมันบุกขึ้นเหรอ
มันมาจริงๆนะ
มันมันกำลังจะบุกเข้ามาแล้วเนี่ย
เอาปืนเล็งยิงแม่งให้ตาย
แล้วเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
ใครแม่งระเบิดใส่หน้าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
จีน่า
ตายปะตายปะชิวตายปะ
ไม่ตายมันหนีมันหนี
เฮ้ยสองตัวมันมาแบบ double
ตาย
double shield
double shield ที่เขาบอกอะตัวตอนแรกอะไม่เชื่อ
Chains, follow me.
เอ้ยแล้วนิวตกลงกระโดดลงมาเลยเหรอโอ้โห
อืม
โอ้จะบ้าตาย
แรงกล้า
ตัวเปิดเกิดเป็นโกโก้คันล้มไปหน่อยไว้ล้มไปหน่อย ยังดี
เขารอก่อน
ระเบิดเขาจะหมดแล้วนะ
James อย่าบูเยอะเดี๋ยวก็ได้สลบอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก็ได้พักงานนานอ่ะลุง
เขารอเขารอเขารอ
แล้ว
ยิงหลัง
ดู James เขาเก่งกล้าจริงๆเดี๋ยวก็ได้สปิริตหมดอ่ะเดี๋ยวได้ไฟดับอ่ะ
มาแล้วไปเร็ว
ขึ้นขึ้น
ข้างบนพอดีเลยไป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 สะพาย
ไปกันเอาไว้
James James อยากไปคนเดียวเองนะ
เขาตามมาเนี่ยไม่เห็นเหรอ
ได้ได้มาห้าพันไว้ตัวได้มาห้าพัน
มาเร็วเขามาก่อนแกอีกตัว
เราไม่เรามัวแต่เอากระสุนอยู่ตอนกลับต้องพร้อมทุกอย่าง
ไอ้หน้ากากหมี
เขาเอาเขาขวิดอย่างเดียวอะไม่รู้อะ
โอ้ขวิดขวิดตัวตัวนี่กัดเนาะ
นิวอัพไหมนิวอัพไหม
ของเขานี่มันอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
อัปปานิว
น่าจะนะ
ไม่เป็นไรจบจบจบ mission ก็อัพเขาเชื่ออัพไปเกือบสิบเวลด้วย
เกินสิบอะ
ไม่ถึงอ่ะคิดว่าไม่ถึงอ่ะต้องต้องจบต้องจบ escape ต้องจบด่านอ่ะ ถ้าครบสาม day เมื่อไหร่มันจะอัพเยอะมาก
กูว่านิวจอยเร็วขึ้นนะ
เออเหมือนเน็ตดีขึ้นหรือว่าคอมแรงขึ้นก็ไม่รู้
ไม่อัพแต่ทำไมนิวเวลสัก
หรือว่านี่หรือว่านี่คอมพี่ป่ะตัวนิวนิวพิมพ์มาดีว่าคอมใครอ่ะ
ที่สองละ
เผื่อเป็นคอมพี่ไงมันน่าจะแรง
เดย์สองแล้วนะเขา
อันนี้รอบนี้ทำอะไรวะอ๋อมีเดอะแก๊งสตาร์
โอ day สองค่อนข้างจะยาก ไปห้องนู้นไปห้องนู้น
มันจะให้ไปดีลเว้ย
โอเค
James อย่า อย่าพี่เรียนไปยิงไหน James
ไอ้ไอ้นิวเอาเอาถุงมาเอาถุงมา
เฮ้ยมีคนสงสัย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันทำไมมันตกใจอะ
เอาถุงมาไอ้นิวมันมันตกใจไป
ก็เราวิ่งไปหามันนะ
ปาปาถุงไป เอามาเดี๋ยวเขาไป
เอ้าทำไมอะโอ้โหต้องใช้ปันปลา
รถโตโยต้า
แล้วโตโยต้าเหรอจริงอะ
ตบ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 
เอาอีก
เร็วเร็วเร็วก่อนที่มันจะยิง
อืมอืมอืมตบตบก่อนเราจะยิงเอง อ้าวเกิดอาการยิงกันแล้ว
เฮ้ยไปหาข้อมูลเดี๋ยวเดี๋ยวเราพวกเรากู้ระเบิดไม่ได้
วิ่ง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 
เขายิงนัดเดียวก็ตายแล้วเว้ย
ป้านหาข้อมูลป้านรู้เปล่าข้อมูลอยู่ไหนเราไม่รู้
วิ่งอยู่วิ่งขึ้นไปข้างบนตัวตัวตามมา
เขาไม่รู้มันจะสุ่มไปเว้ย
ตัวตามเข้ามาเร็ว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 
กระเป๋า
ตัวตามมา
กำลังตามไป James
ไอ้นิวตามเขามา
แยกย้ายกันแยกย้ายแยกย้าย
ไอ้นิวตามเขามา
James ไปไหนแล้ววะเราอยู่ข้างบน
ขึ้นมาตึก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 ขึ้นมาตึกเร็ว
James เจอยังเจอยังไอ้ James
ดูอยู่ มี safe เปล่า
ถ้าเกิดเจอบอกเขานะ เออเขาลืมเอา ซี โฟ มา
ไม่มีไม่มีว่ะ
เฮ้ยไม่เจอไม่มีไม่มี fail แล้วว่ะ
ไปตึกนู้นไปตึกนู้นเร็ว
ไม่ fail ไม่
ไปไป
fail ข้ามไปอีกตึกเลย
ข้ามไปไงวะ
มันมีทางขึ้นอีกเนอะเออตัน ตันตันตัน
ไม่ต้องแล้วมันเผาแล้วเราว่านะ เผาเสร็จแล้วพวกเรามันเอา
ห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายมันมีทางไปอีกตึกนึง
อันไหนฟะเนี่ยแม่งไม่มีว่ะ อ้าวไอมาเฉยเลย
นี่ไง
เขาไอไม่ได้เหรอ
ได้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  แค่พูดว่าไอมาเฉยเลย
มาปล้นข้อมูล ไม่มี
นี่นี่นี่เจอแล้ว
กำกำเฮ้ยมี
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดล็อก
เฮ้ยลีกลีกลีกโต้ลีกไปมันมาอยู่ฝั่งนู้น
เร็วๆนี้
ไอตัวคุ้มกัน
เดี๋ยวเขาจะไปเล่นกับมัน
คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่ ไอ้นิว ระวัง โหนิวเขา
นิวแม่งบู
เดี๋ยวเราไปรับนิวก่อนนิวรู้ทางเปล่า
เห็นบอกหน้าหน้าทั้งวันเลยเหรอ
นิวอย่าบูอย่าบูเกินตัวมัน
เบา เปล่าไงพี่
เฮ้ย
ยาก
แนทบอกที่อยู่
โอ้
โอ้กำ
พี่แนทไปเรียนพี่แนทรู้เหรอ
อย่าบูเกินตัว
พี่แนทบอกว่าหนู พิซซ่าเสร็จก็นั่งท่าเนี้ย
ตั้งเข้ามาเลย
ไอไปไหนดิ
ตั้งเข้ามานิวนิวระวัง
หืม
ปืนเก็บเสียงสักอย่าง
ตก
อ๋อจะไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหม ไม่ทำไปแล้ว
นิว
Police Assault มาแล้ว มันจะมาแล้วเชื่อ
ฟังวันทีก็
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
สักพักนึงก็ไปเดินเล่น
เป๊ะปะ เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเคยิงยิงกำลังอยู่
เจอปะเจอไม่เจอตังค์อ่ะ
เจอไหม
เฮ้ย
เจอตังค์
เอาตังค์ไหมมีตังค์อีกไหมจะได้ช่วยเก็บโอเค
มันอยู่ไหนอะ
ตังค์ไม่ได้หยิบไม่ได้ว่ะ
เพราะมันทำลายไปแล้ว
มันก็ต้องขึ้นดิมันก็ต้องให้เรา escape อะดิ
ไป
เก็บตังค์ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เก็บไม่ได้มันเป็นตังค์หลอกเฮ้ยเฮ้ยยิงหมีหนี นี่ก็ เพนก่อนที่เพนเพนเพน
ลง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 อย่าอยู่บนตึกตึกมันแคบ
ตึกแคบเงี้ยใช้ระเบิดได้
ลงดิ
เฮ้ยนิวนิวมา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 
โดนตก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเขาว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆปลายังไง
อืมตบตบตบโอ้โหแม่งมาเต็มเลย เข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้ว
มันไม่มีทางเลยอะ
ระวังเสื้อเขียวเสื้อเขียวแม่งโคตรเก่งเลย
บูลโดเซอร์นะ
อืมไม่ใช่มันทำมัน damage ได้ใกล้ๆแรง
ร้อนเหรอ
อุ้ยอุ้ย
ๆสว่านยังแค่กากากบูลโดเซอร์แม่งยังเจ๋งกว่าอีกอืม
หาที่หลบเลย
เฮ้ยนิวเป็นไรวะทำไมมันไม่มีหลอดเลือดอะ
โอ้นิวแม่งจะตายแล้วว่ะ
ไอ้นิว
ไอ้นิวแม่งจะตายแล้วอืม
แกไปช่วยมัน
เดี๋ยวเข้าเลยเข้าเลยเข้าตบอยู่ ตัวไปช่วยมันก็ได้เร็วๆ
ไอ้นิวถุงเลือดจัดการเลย
ยิงให้อยู่ป่ะ เดี๋ยวเขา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  support ตัว
support ไม่ได้แล้วไม่ต้องกลัว
โอ้ยยิงไม่โดน
อืม
ไปฝั่งไหนวะเนี่ยเร็วเร็วเร็วมานี่มานี่มานี่
ไอ้ตัวตัวมาเอาเลือดมาเอาเลือด
นิวนิวนิวมานี่มานี่มานี่
ไม่ใช่มันไปหาที่ไหนวะ
คลิปนี้น่าจะยาวน่าดูเลยนะดูดิ
มันจะเผาไหมน่ะ
mission แม่งโคตรยาวอ่ะ
ไอ้ตัวหนีขึ้นข้างบนเร็วไม่ไหวแล้วข้างล่าง
ตอนนี้ตอนนี้กระสุนปืนพกหมดแล้วเหลือแต่จีสามหก
เดี๋ยวยิง support ข้างบนให้
มันอยู่ไหนวะเฮ้ย
อยู่ไหนกันฟะเนี่ย แม่งมึน map อ่ะ
ไม่มีตังค์
ถ้าเราถ้าเราหาไม่ได้แล้วเราก็ไม่สามารถผ่าน
สไน สไนสไน
mission ได้หรอ
เจอแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
เขารู้แล้วตัวมันอยู่ไหนรู้แล้ว
อยู่ไหนอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไปคุณ James เขา
ไปยิงสว่านอยู่
เรียบร้อยดับ
กลับมาทำไม
เดี๋ยวลงมานะ
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย ไปเถอะข้ามตึกข้ามตึกข้ามตึกไป เราข้ามแล้วนะมันไม่อยู่แล้ว
reload กระสุน โอ้สว่านมาสว่านมา
มันไม่อยู่ห้องที่เราสำรวจนี่ไม่งั้นมันคงไม่
เลือดแทบไม่ลดโอเคนิวเอารอเลยนั่นนะ มา
ค้นให้ทั่วตัว มันต้องซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งอะ
ทุบแมปแม่ง
มันมันชอบซ่อนเว้ย
มันซ่อนซะเขาเวียนหัวเนี่ย
อยู่ในส้วมเปล่า
โอ้ยชิบหาย
นั่นมันนั่นความจริงถ้าเกิดพวกเราหาช้ามัน
มันให้เพ่นแล้วมันให้เพ่นแล้ว
โอเค
ก็จริงไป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 
มันกำลังจะให้เพ่น
แล้วมันงั้นพวกเราก็กู้ระเบิดไม่ได้ดิตอนอยู่รถบัสอะ
รถบัสไหนอะ
ตอนรถบัสอะอันเนี้ยถ้าเกิดเล่นต่อไปจะให้มันจะให้เราไปบุกรถบัสแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีให้พลิกล็อก
เราตัง
มันห้องนี้มันให้พลิกล็อกไอ้ตัว
ลุยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไขนะไข
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
เดี๋ยวแป๊บนึงเขากำลัง stealth ด้านหลังอยู่
stealth เหรอนะมัน stealth ไม่ติดแล้วนาย James
เปล่าเขา assassin อยู่แกนักฆ่าเออ
ขนตางอนปะ
แบบพยายามไม่ให้ศัตรูยิงทำทำ damage ให้ อีกให้อีกฝ่ายทำ damage เราให้ได้น้อยที่สุดอะเออ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะพลิกล็อกเสร็จแล้ว
โอ้ยแม่งมากันเต็มเลยว่ะ
เขาว่า information อยู่ตรงเนี้ย
เพ น
เออเออ James ขึ้นมาก่อนอย่ามัวแต่บูเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวดาวไม่มีใครไปช่วยนะ
ดาวเขาตั้งเซนทายอ่ะ
เส้นไผ่
ตอนเซนทายยิง James อะนะ
เออเผื่อมันจะยิงศพไม่ใช่อยากจ้องจ้องเจวัตอินเจวัตอินเซเมทอรี่
เข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
มีวะมีวะ
ห้องส้วมแม่งมีแต่ขี้เหม็นเหม็น
ไม่มี
ห้องแม่งอึดอัดชิบหาย
ไหนวะ
ไม่มีวะเฮ้ย
เดี๋ยวนะ หาที่แคมป์เลยเฮ้ยทางนี้อะไรเนี่ยน่าสงสัย ไอ้ตัวเขาเจอทาง
ไหนวะ
ไปดูตามดู
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ข้ามไม่ได้วะ
ทำไงดีถ้าถ้าไปฝั่งนู้นได้อาจจะเป็น
แล้วมันก็ให้ไฟ information
คีย์เอาก็ได้
เออนิวข้างบนมีอะไรไหม
ถ้าเราจะไปฝั่งนู้นไงวะ ต้องลงไปแล้วก็ไปเหรอ
เฮ้ยบุกเหรอเจ๊
โอ้แม่งมาเต็มเลย
เฮ้ย taser
Chaser แม่งช็อตตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยิงยิง เดี๋ยวเขาจะตบชิวไว้ให้เว้ยให้แกยิงเลยเดี๋ยว taser reload
ยิงให้ดูยิงให้อยู่ เปิดแสงเปิดแสง
แล้วคุณก็ โอ้แสงเต็มเลย James ให้เปิดโอ้โห
เปิดไฟอยู่เปิดไฟอยู่
เต็มหน้าเราเลย
โอ้ย
ยิงหยังยิงหยังยิงหยัง
เฮ้ย
เขาเปิดไฟอยู่ตัวยิงเลยยิงมาเลย เฮ้ยนิวยิงด้วย
รีโหลด
เฮ้ย
กระสุนจะหมด
แสงเลเซอร์ snipe
แสงไฟก็ด้วย
ไปไปเพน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 
เออนี่ไงไฟฉายนี่ปืนนี่ก็เปิดแสงได้นี่ปืนเขาเปิดได้
ข้างล่างเนี้ยมันยังไม่มีใครมาสำรวจเลยนะ
เปิดไฟฉายได้อยู่ไม่เป็นไร เออเอ้ยแม่งมาแล้ว เฮ้ย Chaser Chaser ระวังระวังระวัง Chaser มา ตายซะ
Chaser
เชสอุ้ย Chaser อีกแล้วมีสองตน อุ้ยยิงเขาเหรอ มันช็อตเขาอะ
เฮ้ยลงข้างล่างเริ่มไม่ไหวแล้วนะเว้ย กลุ่มแตกแล้วกลุ่มแตกแล้ว
เฮ้ยมี sniper rifle อยู่ข้างบน
ยิงมัน เกาะเขาจะแตกแล้ว
เกาะเขาแตกยังยังดูไม่ออกเลย เฮ้ยเกาะจะแตกเหมือนกัน ตบไหมยิง
เฮ้ยเขาจะตายแล้วเขาแตกแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไอ้เจมาก่อแตกแล้ว
เฮ้ยระวังไว้หน่อยดิ
เขาก็แตกแล้ว
กำ
เขาไม่ไหวแล้ว โอเค เดินออกไปปลาเลยนะเว้ย
เปิดไฟฉายให้
ตึกนี้สำรวจยังสำรวจแล้วดิเพราะมันทางเชื่อมปะ
เออแม่งอยู่ข้างหลังตัว
ชิวชิวชิว กิเนต ระเบิดดิ นี่ไปทั้งเอาเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยตบยิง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 
ยังให้อยู่ตบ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 
ยิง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 
กระสุนหมดวะ reload อยู่แป๊บนึง
โอเคเรียบร้อยชิว ชิวตายละ
อืมเขาเปิดไฟฉายอยู่ ไม่เป็นไร
เรียบร้อย
เรียบร้อนเรียบร้อน
รีบร้อน
ทำไมตัวไม่มีไฟฉายอ่ะไม่มีเลย
เฮ้ยมันเผา information แล้ว
เฮ้ย มันบอกให้เอาตังค์มา
ไปเร็วไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
แล้วรู้แล้ว information อยู่ไหนอยู่ตรงตึกข้างหน้ารถอะเนี่ยแกดูดิแกดูที่เราอยู่อะตั้งแต่ขึ้นมามันเผาแล้ว
เอาชิบหาย ที่ฮิว ใครจะฮิวก็ไม่ฮิวนะ
ไม่ฮิวตอนนี้กลับกลับบ้านอย่างเดียวแล้ว
อาชิว
โอ้ยอีโอ้ย
ติดติดนี่นี่นี่
อี อี
มาเร็ว
มาเร็วนิวมาเร็ว
เขาติดเส้นทายคุ้มกันไว้อยู่อะวิ่งมาเลย
โอ้โหขึ้นไปอะเจอเลยอะโดนเผาเกลี้ยงเลย
sniper อืม sniper rifle
ไปไปไป
แสงก่อน เยสชนะเว้ย
ชนะอะไรไม่ได้ไอ้นี่ก็เท่ากับว่าไม่ได้ตังค์ในรถบัสน่ะเพราะต้อง
ไอ้นิว
ก็
กู้ระเบิด
level up ไปเวลสามแล้วเว้ย
ช่างเหอะตัวเอาให้มันผ่านก็พอแล้วแม่งยาก หาไม่เจออะ
ไอ้นิว ช่วงเนี้ยเวลาคุยเพราะเสียงแกเบาแล้วเสียงเกมมันดังบอกมาเลย level up ยัง
ไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนว่านี่ไม่ใช่คอมนิวนะเหมือนนี่จะเป็นคอมพี่นิวอะ มันเลยไม่ได้เสียบไมค์ไว้ให้ น่าแต่ใช่มันบอกว่าบ้านมันมีหลายคอมไง
ไม่ไปเสียบเลยอะ
ไม่ก็คอมน้องมันอะ ถามมันดิ
เฮ้ย ready
พิมพ์มาในแชทก็ได้นิวคอมเพื่อนคอมใครอะเออ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอันนี้
ในแชทในเกมอะมีอยู่
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรอะ
อันนี้ให้ไปรถบัสไงที่ว่าพวกเราต้องเอา information มากู้ระเบิดแต่ตอนนี้พวกเราไม่ได้ก็คือ
เอฟบีไอ
fail ก็คือเล่นๆไปเถอะ
อ้าวแล้วมันต้องใช้
วันนี้
ซี โฟร์ หรือว่าเลื่อยปะเขาจะได้เอาไป
ไม่ใช้มันให้ open อย่างเดียวให้ open แล้วก็เอาตังค์เอาตังค์เสร็จจะมีระเบิด ซี โฟ อยู่ใต้เงินก็ถ้าเกิดได้ information มามันก็กู้ระเบิดได้
โอเค
มั้งนะเพราะตอนนั้นกับไอไม่ได้ information นะกู้ระเบิดไม่ได้ระเบิดทั้งคันตายเกลื่อน
เดี๋ยวเสร็จนี้เขาต้องไปตัดต่อคลิป เฮ้ยหนีหนีหนีไปไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
หนีอะไรให้ไปรถบัส
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปรถบัสไปรถบัส
บอกให้มันดาวให้หมดเลยเดี๋ยวเราต้องใช้
ใครมีปืนเก็บเสียงมาช่วยหน่อย
ทำไมต้องเก็บเสียงด้วยอ่ะ
เก็บเสียงจะได้แบบมันจะได้ไม่รู้ไงดีแล้ว
โอ้โหมันรู้กันหมดแล้วมันรู้ตั้งแต่พวกเราบุกมาตรงเอาจะเพื่อจะมาฆ่าหนูแล้วเนี่ย
เปล่าเราจะให้อีกฝ่ายหนึ่งทำ damage ให้ให้โดนเราอ่ะน้อยที่สุด
โอ้มันเกี่ยวอะไรด้วยมันก็
ถ้าแม่งทำเยอะแกก็ตายแกอยาก down เหรอ เขาไม่เน้นที่ดาวอ่ะเอาดิ
เฮ้ยมัดให้หมดเลยนะเว้ย
ถ้าดาวมากๆแกจอขาวอ่ะเอาไหมนะ จะเลือกดาวจะเลือกเออผ่านแล้ว เขาเลือกผ่านว่ะไม่เลือกดาวหรอก
ในรถอะเต็มเลย อันเนี้ยเอางี้นะเดี๋ยววางแผนการรีบ รีบไปเราอย่าเพิ่งเปิดเซฟอย่าเพิ่งเปิดเซฟอะอย่าเพิ่งเอาตังค์เพราะว่าในใต้ตังค์มันจะมี
อืมแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวเพื่อเซฟมันเป็นนี่ระเบิด
เฮ้ยว่างว่ะ
เฮ้ยนิวนิวนิวมาอยู่ขอบประตูไว้
มันให้มาคิวเว้ย
นิวอยู่อยู่ขอบขอบประตูไว้
ไปเร็วเพนกลับ
ซีโฟ
ชิบหายแล้ว
หนีออกมายัง
นั่นโดนหนี
ยังไม่ออกเอ้านิว
นิวจนได้
ช่าง ทิ้งมันไปเลย
กำอู้แม่งโดนซ้ำเติมว่ะ
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยตัวตัวมาแอบมาแอบ
แล้วถึงแล้วเร็ว
ตัวมาแอบเร็วมาแอบตรงนี้มันแอบตรงนี้เร็ว
เราได้ตังค์มาอยู่อ่ะ
เฮ้ย เร็ววิ่งมาเลย
วิ่งมาเลยนิวขอโทษลาก่อนนิว
เราได้ตังค์มาอยู่
ลาก่อนผู้ฝูงสัตว์
เอ้ยเอ้ยเรื่องกับพี่ไทยอะผ่านอันเนี้ยได้ตังค์เยอะเลย
เออไทยชนะแบบได้ตังค์ให้พี่เยอะมาก
ตำรวจได้ตังค์เป็นแสน
ตัว
ตัวไหนก็รีบมาดิ
ที่เร็วโยนถุงตังมา
ว่า เฟี้ยงกระเป๋ามาเร็วเดี๋ยวเขาเก็บให้
มองได้
มาเก็บหยิบฮะ เยสผ่านวะ ได้กี่บาทวะโอ้เจ็ดหมื่นเอง อุ้ยสองแสน
เนี่ยดูดิดูดูดูกระเป๋าดิกระเป๋ากระเป๋าใบละสองแสนอะ
โคตรโหดอะ ได้กี่บาทอะมันจะแบ่งแค่นี้เหรอ
คิวอะไรโบนัส
ก็คือเรา
เจ็ดหมื่นก็เยอะแล้ว
มันน้อยกว่าไอ้ไอ้ด่านที่เราเล่นเมื่อกี้นะปั้น
โหเดย์โบนัสดูดิ
โอ้โหนิวอัพสบายเงี้ย สี่สิบโอ้โห
สี่สิบเก้าแล้ว
เก้า
สี่สิบเลยโว้ย
เฮ้ยเอาเดียวกันให้หมดเลย
เอากลางเอากลางเอากลางเอาไม่ทันละ
ทันแล้วเราไปซ้าย
ช่างมัน
นิวเอากลาง
เราได้ปืน
เฮ้ยได้ปืน
ได้สี
ได้ short barrel
ได้ tactical mag
เยสนิวได้ อะไร ได้ปืนได้สีอ่ะดีใจมาก
เฮ้ยนิวได้ปืนนิวได้แหละ
เฮ้ยอะไร after market special
ดู James ดิ
เขาได้หัวเขาได้หัวอาร์คอะ
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ